วันนี้มาเดินตลาดนัดเซฟวันนะคะ หมูกรอบ หมูกรอบเจ้านี้อร่อยจ้า แซ่บ ลูกชิ้นก็อร่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ อร่อย ร้อน มันคือมะพร้าว อันนี้ยำโบราณ ยำโบราณนะจ๊ะ แซ่บด้วยจ้ะ มาเดินกับลูกสาวตลาดเซฟวันประตูกรุงเทพ อร่อย กระดาษทิชชู่ เตรียมกระดาษทิชชู่มาด้วย แซ่บเลยจ้า หมูกรอบเจ้านี้แซ่บ เดี๋ยวจะกินนำกัน ตอนค่ำๆ ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วมั้ง ยำ ยำโบราณ อร่อยอร่อย น้ำจะหมดแล้ว ระวัง ลูกชิ้นเจ้านี่ก็แซ่บเด้อ ลูกชิ้นเนื้ออิสลามเจ้านี่แซ่บ เดี๋ยว
กินยำแล้วเหรอ
โอ้ยแม่ร้อน
กินยำแล้วยัง
รักจับ ว้า
ลองกินอันนี้ปะ
ร้อนร้อนร้อน แม่ไม่กิน บางคนก็เอาลูกน้อยมาย่างให้ว่าซั่น ให้ขับตลาด นอกกระดาษแม่ออกมานะ เบน อัน มันเป็น ไปเรื่อยๆ กินจนอิ่มแหละ โอ้ลูกชิ้นก็แซ่บ <laughs> มาเลยจ้านี่ลูกชิ้น เบนเอาบัก เผื่อรถไฟฟ้า ขึ้น เสียงรถไฟฟ้า อยู่บนราง ขึ้นหัวเนี่ย คลื่นคลื่นอยู่ รถไฟฟ้าสายสีเขียว ว้าย อากาศร้อนร้อน เอ้าฝน อ๋อออกมาจากทุ่มทุ่มกว่าเนาะนี่กี่ทุ่มแล้วไม่รู้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 4 นาที 20:04 20:04 หมูกรอบเจ้านี่ก็แซ่บแซ่บ แสดงว่ามันเจ้าเดียวกันแต่มันอยู่สองที่
อืม
กระจายกันอยู่ หมูกรอบเจ้าเนี้ย
งั้นเรากับหมูขึ้นไปโชว์
ก็อาจจะอยู่สองที่ เพราะแต่ละวันมันจะเปลี่ยนที่เราต้องเดินหา แต่ละวันน่ะ มันจะเปลี่ยนสถานที่มันจะสับ บูธ จะไม่ได้อยู่กับที่นะเรามาวันนี้เรามาเดินเราต้อง เดินหาไอ้เจ้าที่เราซื้อประจำ โอ้ยทั้งงอกเลยพี่น้องเทาละ งอกหลาย มันสิสับบูธ แม่ค้าเนี่ยที่บ่อยู่ที่เก่า สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าบ่ซื้อนี่ก็ต้องเดินหาต้องวนหา อาจจะเดินไปเจออันนี้น่าซื้อก็ได้ซื้อ เนาะเขาทำการตลาดดี ไม่ได้อยู่กับที่ เบนเอาไหมนี่
เออ
เอาเลย
อืม
วันนี้พาลูกสาวมาเดินตลาดเซฟวันโกประตูกรุงเทพ
อร่อยอยู่นะ
ออกมาทุ่มกว่าๆเดี๋ยวนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้ว ย่านฝนตกนะพี่น้องก็เลยบอกพากันออกมาตะเวน กินหยังก็เป็นแต่แซ่บ เป็นหยังกินหยังก็แซ่บบ่อ้วนก็บ่ทนเนาะ
นี่ข้าวโพดด้วย
อืม ว่า
อืม
เดี๋ยว
จับให้
บ่ เป็นหยัง
ข้าวโพดนะแต่ละฮักแต่ละฮัก
ข้าวโพดฝักข้าวโพดฟักน้อยว่ะ
ฟักละ 10 บาท
อยู่ซิอยู่ข้างในข้าวโพดอยู่ข้างใน ดูสิ ตะกร้าตะกร้า เออนี่ มีตะกร้า กระเป๋ามาด้วยจ้า เอา แกะ โพดอะไรแม่เอาข้าวโพดมันเหนียวมันอร่อยเหรออันนี้
อันใดก็เอา
ป๊าดโถ ฟักละ20 บาทพี่น้องเอ้ย
ตั้งคือ
ใหญ่โพดใหญ่โพแต่กินบ่เบิดดอกต้องเอากลับคืนไปให้พ่อบ้าน เนี่ยหากินจังน้อย พอ กินเท่านี้พอ อืม ข้าวโพด ก็อิ่มแล้วได้บรรยากาศ
แล้วก็พอละ
อืม เอา บ๊ายบายกันเด้อจ้ะเด้อคลิปหน้าเจอกันจ้าอิ่มแล้ว